สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 ของบุคคลที่เกิดวันจันทร์กันนะคะ สัปดาห์นี้สถานการณ์ของบุคคลที่เกิดวันจันทร์นะ ได้ไพ่ไฮโรแพนนะคะ บ่งบอกว่าสถานการณ์ในสัปดาห์นี้ของคุณนั้นไม่หวือหวานะ ราบเรียบนะคะ มีวิถีการดำเนินชีวิตที่เป็นไปตามปกติ มีแบบแผน มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง คุณนั้นนะยึดมั่นในความถูกต้องทางด้านจริยธรรม ศีลธรรม มีความเชื่อและศรัทธา ด้านศาสนา โชคลางเคราะห์กรรม เชื่อว่าบุญบาปมีจริงนะคะ บางคนสนใจเรื่องของการทำบุญ พิธีกรรม การปฏิบัติธรรม หรือการศึกษา เกี่ยวกับด้านศาสนาความเชื่อหรือเรื่องราวพวกนี้นะคะ มีความสนใจในด้านนี้นะ แล้วก็มีความคิดถึงขั้น อยากจะหาเงินหรือมีเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อแบ่งไปทำบุญอย่างเงี้ยเป็นต้นด้วยนะคะ ที่น่าสนใจนะ ในยามที่คุณมีปัญหานะคะ คุณจะมีที่ปรึกษาที่ดีค่ะ สามารถให้ คำแนะนำช่วยเหลือบอกคุณได้ รวมถึงคุณนั้นมีผู้ใหญ่ด้วยนะ มีผู้ใหญ่ที่คอยให้การช่วยเหลือ สนับสนุน เมตตาเอ็นดูคุณนะคะ ช่วยคุณแก้ปัญหาได้ ในยามที่คุณเจอปัญหาหรือเจอวิกฤตนะ เพียงแต่ขอให้คุณนั้นบอกกล่าวหรือเข้าหาเขา ก็เท่านั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานสัปดาห์นี้งานของคุณนะ จะต้องใช้ความคล่องแคล่วนะคะ ต้องใช้ความคล่องตัว ใช้ทักษะใช้ประสบการณ์ที่มีนะคะ เข้ามาในเรื่องของการทำงานนะคะ ภาวะ การงานในสัปดาห์นี้ต้องแข่งขันกับตัวเอง กับเวลาและคู่แข่งขันด้วยนะคะ เน้น ในเรื่องของการวางแผนที่พร้อมลงมือปฏิบัติการได้จริง เรื่องการงานมีโอกาสก้าวหน้านะคะ เรื่องการงานของคุณมีโอกาสก้าวหน้านะคะ ได้รับการโปรโมท ได้รับการสนับสนุน แต่ว่าการงานของคุณนั้นจะเจอภาวะกดดันพอสมควรนะคะ ความที่เป็นอัศวินดาบธาตุลมนะ จะเจอภาวะที่กดดันพอสมควร และที่สำคัญคุณจะเจอเหตุการณ์ที่ได้ทดสอบและท้าทายความสามารถหรือศักยภาพของคุณนั้นนะคะ แต่คุณนั้นก็สู้ไม่ถอยนะ พร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ ปฏิบัติทุกสิ่งอย่างนะคะ เพื่อให้ได้มานะ บางคนมีเกณฑ์ได้ติดต่อหรือทำงานนอกสถานที่นะคะ และหรือพัวพันกับต่างประเทศเป็นต้นนะ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ สัปดาห์นี้การดำเนินงานทุกอย่างเนาะ ตั้งแต่ต้นยันจบคุณอาจจะต้องเป็นคนดำเนินการเองทุกสิ่งอย่าง เหนื่อยหน่อยแต่ใช้ใจแลกมานะคะ ส่วนใครที่กำลังมองหางานนะคะ มีโอกาสได้งานแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าภาวะการงานของคุณ นะคะ ในช่วงตอนนี้การหางานเจอภาวะแข่งขันค่อนข้างสูงเลยนะคะ ส่วนงานที่ถูกโฉลกกับคุณนะก็คืองานด้านบริการ งานที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารนะคะ อันนี้ก็จะถูกโฉลกกับคุณนะ ส่วนใครที่ทำงานราชการผลงานของคุณเข้าตาผู้ใหญ่ เข้าตากรรมการนะคะ ขอให้คุณลุยต่อพลังอย่าตกมาตรฐานอย่าตกเป็นใช้ได้นะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นธาตุไฟนะคะ Emperor นะ ได้มาจากความมุมานะความสามารถของคุณ ข้อที่คุณควรระวังก็คือใจร้อน ระวังการตัดสินใจร้อนแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดทางการเงินก็ได้นะ เช่น คิดว่าได้ของดีของถูกนะคะ สุดท้ายอาจจะไม่ได้ดีจริงอย่างที่คุณคิดนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือ การเงินของคุณนะคะ มีอิทธิพลมาจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นแรงสนับสนุนและผสมกดดันได้เลยทันทีในเรื่องของการเงิน เอาว่ากันง่ายๆก็คือเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณจะมากหรือจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ นะคะ ถ้าคุณทำดีทำแต้ม ผู้ใหญ่อาจจะมีการ ให้เงินมากขึ้นนะคะ หรือลาภผลทางการเงินมากขึ้น แต่ถ้าคุณทำแต้มตกนะคะ แต้มตกลดลงเนี่ย รายได้หรือการเงินของคุณอาจจะลดลงก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับฐานดวงแต่ละคนนะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพในสัปดาห์นี้ให้ระวังการเจ็บป่วยจากการงาน จากกิจกรรมที่ทำ ความซุ่มซ่ามนะคะ ส่วนใครที่มีโรคประจำตัวระวังจะอักเสบหรือกำเริบได้นะ ส่วนคนที่ผ่านประสบการณ์และเจ็บป่วยมาแล้วอาจจะสัปดาห์ที่แล้วหรือก่อนหน้านี้ก็ได้นะ นับจากนี้นะคะ ร่างกายของคุณสุขภาพของคุณจะค่อยๆดีขึ้น แต่ยังมีเงื่อนไขนิดนึงตรงที่ว่าห้ามหักโหมหรือบ้าพลังเกินไป เพราะมีเกณฑ์จะกลับมาเจ็บป่วยได้อีก อันนี้ต้องระมัดระวังกันนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดค่อนข้างปวดร้าวนะคะ กับเรื่องของความรักกลายเป็นว่าโสดต่อนะ ส่วนในมุมของคนมีคู่หรือมีแฟนนะคะ ให้ระวังจะเกิดปัญหาขัดแย้งงอแง อาจถึงขั้นเลิกลาหรือลดสถานะลง บางคู่ความรักนะ คนรักของคุณหรือแฟนของคุณนะคะ ให้ระวังจะเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันได้อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับการทำนายดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันจันทร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ